ช่วงบ่ายคอยของวันหนึ่ง เอฟกับเพื่อนมีธุระให้ต้องได้ไปทำในวัด พวกเขาก็เลยได้พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันไป4 คัน 8 คน ทีนี้พอไปถึงวัด พวกเขาก็พากันทำธุระของตัวเองไป แล้วก็พากันไปเห็นว่าศาลาหลังหนึ่ง มันมีงานศพที่ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ พวกเขาก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เอฟคิดนะครับว่า มันก็เป็นธรรมดาของวัดที่จะมีงานศพจัดขึ้น ทีนี้พอพวกเขาได้พากันทำธุระเสร็จเรียบร้อย ก็จะพากันเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้จอดเอาไว้ ซึ่งพอดีว่า จุดที่พวกเขาต้องเดินผ่านไปนั้น มันจะต้องผ่านศาลาสวดศพที่เห็นมีผู้คนมากมายนั่นเอง เอฟกับเพื่อนก็พากันเดินไป ก่อนที่สายตาจะได้พากันหันมองเข้าไปในศาลา ที่มีศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่นั้น พอได้เห็นรูปถ่ายหน้าโลงศพ เอฟก็รู้สึกเสียดายขึ้นมา เพราะว่ารูปถ่ายหน้าศพใบนั้น เป็นผู้หญิง ที่ค่อนข้างจะหน้าตาดีไม่ใช่น้อย เพื่อนคนหนึ่งก็เลยได้พูดขึ้นมาเล่นๆนะครับว่า แม่งแจ่มว่าไม่น่าตายเลยสวยสักขนาดนี้ แล้วทีนี้ด้วยความที่เอฟ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะปากไวไม่ใช่น้อย ไม่รู้จักกาลเทศะอะไรตอนนั้น ก็เลยได้พูดเล่นๆแบบไม่ได้คิดอะไรออกไป เชี่ยผู้หญิงคนนี้สเปคกูเลยว่ะ เสียดายชิบหายเลย ถ้ายังอยู่นะจะขอเป็นแฟน ไม่น่ามาตายเร็วแบบนี้เลย พอเขาได้พูดบอกไปแบบนั้น เพื่อนๆทุกคน ก็พากันหัวเราะชอบใจใหญ่ ก่อนที่จะพากันเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อจะขี่กลับห้องพักของตัวเอง ซึ่งตอนนั้นมันก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว เอฟกับเพื่อนๆก็เลยได้ชวนกันไปหากินข้าว ไปหากินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ก่อนที่จะได้กลับห้องพักดีกว่า จะได้ไม่ต้องออกมาหาของกินให้มันวุ่นวาย ไหนๆก็ได้ออกมาข้างนอกแล้ว เอฟกับเพื่อนก็เลยได้พากันไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านข้างทางร้านหนึ่ง ตอนที่แม่ค้าได้เดินมาถามว่าจะเอาอะไรกันมั่ง แม่ค้าก็ได้พูดถามขึ้นมาว่า อ้าว เมื่อกี้เห็นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายมาด้วยไม่ใช่หรอ ตอนนี้หายไปไหนแล้ว ถึงได้มีแต่หนุ่มๆ เอฟก็ถึงกับหันควับไปมองหน้าแม่ค้าในทันทีแบบตกอกตกใจ ทั้งๆที่พวกเขาก็มากันแค่ผู้ชาย8คน จะมีผู้หญิงมานั่งซ้อนท้ายได้ยังไงกันล่ะ เลยได้บอกแม่ค้าไปว่า แม่ค้าอย่ามาอำพวกผมเลยนะพวกผมมีแค่หนุ่มๆด้วยกัน8คน ไม่ได้มีสาวมานั่งซ้อนท้ายอะไรเลย อย่ามาแกล้งพวกผมเลย ป้าแม่ค้าก็เลยไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาอีก ได้แต่ถามว่าใครจะกินอะไรมั่งเท่านั้น ซึ่งเอฟกับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีใครสงสัยอะไร ทีนี้ในระหว่างที่เขากับเพื่อนได้พากันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยไปอยู่นั้น อยู่ดีๆ เอฟกลับได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง ลอยเข้ามาประทายจมูก จนเขาต้องรีบหันไปมองซ้ายขวาหน้าหลังในทันที ว่ามีผู้หญิงเดินผ่านแถวนี้หรือเปล่า มันถึงได้มีกลิ่นน้ำหอมขึ้นมาแบบนี้ได้ แต่มันกลับไม่ได้มีใครเลยสักคนเดียว ไม่ได้มีผู้หญิงอยู่แถวนั้นเลยสักคน โต๊ะอื่นก็ว่างเปล่า ไม่ได้มีลูกค้าเข้ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยว มีแต่พวกเขา8คน ที่มีแต่ผู้ชายกำลังพากันนั่งกินกันอยู่ เอกไม่ได้พูดอะไรออกไป เขาได้กินก๋วยเตี๋ยวให้มันเสร็จ ก่อนที่จะได้เดินไปหาดมเสื้อของเพื่อนๆทีละคน เพราะเราอยากจะรู้เหลือเกินว่ากลิ่นน้ำหอมเมื่อกี้นั้น มันเป็นของใครกันแน่ หรือว่าจะมีเพื่อนบางคน ที่ฉีดน้ำหอมมันถึงได้ลอยเตะจมูกแบบนี้ แต่มันก็ไม่มีเพื่อนคนไหน ที่ได้ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้เลยสักคนเดียว เพื่อนๆก็เลยได้พากันพูดถามขึ้นมานะว่า เอ็งดมเสื้อของพวกข้าทำไมวะ อย่าบอกนะว่าเอ็งบ้าจี้ไปกับแม่ค้าเมื่อกี้ ที่บอกว่ามีผู้หญิงมานั่งซ้อนท้ายพวกเรา มันไม่มีหรอกเว้ย เอฟก็เลยไม่ได้อะไรอีก เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อนก็เดินขึ้นมานั่งซ้อนท้าย ก่อนที่จะได้พากันขี่รถกลับหอพัก แต่ในระหว่างที่พวกเขา ได้พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับหอพักของตัวเองอยู่นั้น อยู่ดีๆ เอฟกลับได้เห็นมีผู้หญิงผมยาวๆคนหนึ่ง วิ่งตัดหน้ารถของเขาไปอย่างรวดเร็ว จนต้องรีบเหยียบเบรกรีบกำเบรกหน้าอย่างสุดชีวิต ดีที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาในตอนนั้น ไม่ได้ขี่ไปเร็วอะไรขนาดนั้น มันก็เลยสามารถที่จะเบรกได้ทัน เพื่อนอีกทั้ง3คันที่พากันขี่ตามหลังมา พอได้เห็นเอฟเบรกรถอย่างกระทันหัน เพื่อนก็รีบเบรกตาม ก่อนจะได้พูดถามขึ้นมานะว่า มีอะไรอีกวะเองเป็นอะไร ทำไมถึงได้เหยียบเบรกสักขนาดนี้ เอฟก็เลยได้พูดถามเพื่อนออกไปนะครับว่า เอา เมื่อกี้เองไม่เห็นมีคนวิ่งตัดหน้ารถไปแล้ววะ ถ้ากูไม่เบรกมันก็ต้องชนผู้หญิงคนนั้นไปนะสิ เพื่อนๆแต่ละคน ก็เลยได้พากันพูดขึ้นมานะว่า ไม่มีพวกข้าไม่เห็นจะมีใครวิ่งตัดหน้าไปเลยนี่ อยู่ดีๆก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ของเอง เบรกอย่างกระทันหันก็เท่านั้น นึกว่ารถของเองเป็นอะไรซะอีก เพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายเอฟ ก็เลยได้พูดขึ้นมาบ้างนะว่า เมื่อกี้ข้าก็ไม่เห็นจะมีใครเลย กำลังจะถามอยู่ว่าเองเบรกทำไม และทำไมต้องเบรกแรงสักขนาดนั้นด้วย เมื่อเพื่อนแต่ละคน ต่างก็พากันยืนยันหนักแน่นสักขนาดนี้ มันก็ทำเอาเขานั้นถึงกับงงไม่ใช่น้อยครับ แล้วคำพูดของป้าแม่ค้า ที่ได้บอกว่ามีสาวมานั่งซ้อนท้ายมาด้วยหนึ่งคน มันก็ยิ่งทำเอาเอฟ รู้สึกงงเข้าไปใหญ่ ถึงกับขนลุกขึ้นมา เขาก็ได้แต่คิดนะครับว่า บางทีอาจจะมีผีผู้หญิงตามมาหรือเปล่านะ แต่ผีผู้หญิงตนนี้เธอจะเป็นใครกันล่ะ หรือว่าจะตามมาจากวัด ที่พวกเขาได้พากันไปทำธุระ หลังจากที่ไม่ได้มีอะไร เอฟก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เดินทางกลับห้องพักต่อไป ซึ่งในใจของเขาในตอนนั้น ก็เริ่มคิดไปต่างๆนานาแล้วล่ะครับ เพราะได้เจออะไรแปลกๆมามากมาย จนเขาได้คิดไปนะครับว่า หรือว่าจะด้วยความที่เขาปากดี ไปพูดแบบนั้นกับคนตาย ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่บนศาลานั้นหรือเปล่านะ เธอก็เลยได้ตามมา เอฟไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ ด้วยความที่เขานั้นเป็นวัยรุ่น เลยคิดว่ามันคงไม่ได้มีอะไรอีกแล้วล่ะมั้ง ไม่นาน เอฟกับเพื่อนก็พากันไปถึงหอพัก พวกเขาก็พากันแยกย้ายไปขึ้นห้องของใครของมัน ซึ่งเอฟนั้น ก็จะได้นอนอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันนั่นแหละครับ พอเข้าห้องได้ เขาก็ได้ไปอาบน้ำ ก่อนที่จะได้มาล้มตัวลงนอนบนเตียง พรุ่งนี้ต้องออกไปเรียนหนังสือตามปกติ ทีนี้หลังจากที่เขาได้นอนหลับไป เอฟกลับได้ฝันแปลกๆครับ เขาฝันว่าตัวเอง กำลังเดินขึ้นบันไดมาจากชั้นล่างของหอพัก เพื่อที่จะมาเข้าห้องของตัวเองอะไรแบบนั้น ทีนี้พอเขาได้เปิดประตูห้องออกไป เขากลับได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยๆ หน้าตาดีเป็นอย่างมากนอนอยู่บนเตียงนอน แล้วตอนนั้น ในห้องของเขาก็ไม่ได้มีใครเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาไปไหน เอกก็เดินเข้าไปในห้องของตัวเอง แล้วก็ล้มตัวลงนอน โดยที่ไม่ได้แปลกใจว่ามีผู้หญิงคนไหนมานอนอยู่ในห้องของตัวเอง เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นเธอจะเป็นแฟนของเขา หลังจากนั้นเอฟก็นอนหลับไป ก่อนที่เขาจะได้ตื่นขึ้นมาเพราะมีคนมาสะกิด พอได้ลืมตาขึ้นมา เอฟกลับได้เห็นผู้หญิงสาวสวยคนนั้น มานอนทับตัวของเขาอยู่ เขาไม่ได้รู้สึกแปลกใจแต่อย่างใด กับยิ้มให้กับผู้หญิงคนนั้น ยังกับว่าเธอเป็นแฟนของเขาอะไรแบบนั้นครับ แล้วทีนี้อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นกลับได้ร้องตะโกนใส่เขาอย่างดัง มันก็ทำเอาเอฟตกใจจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอเขาได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา กลับได้เจอว่าตัวของเขานั้น เต็มไปด้วยเหงื่อ แล้วข้างเตียงนอน มันก็มีเส้นผมของผู้หญิง ตกอยู่ตั้งหลายเส้น มันก็ทำว่าเอฟถึงกับตกอกตกใจเป็นอย่างมากเลยแหละครับว่า เส้นผมยาวๆเหมือนผู้หญิงมันมาจากที่ไหนกัน ซึ่งเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆกันนั้น เขาก็ผมสั้นไม่ได้ผมยาวแต่อย่างใด แม้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใจว่าเส้นผมยาวๆของผู้หญิง จะมาตกอยู่บนเตียงนอนของตัวเองได้ยังไง ทีนี้พอเขาได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ก็เลยได้รู้สึกปวดฉี่ เอฟก็เลยได้ลงจากเตียง เดินไปเข้าห้องน้ำ ทีนี้พอเขาได้ทำธุระเสร็จเรียบร้อย ก็เดินออกมาล้างมืออยู่ที่อ่างล้างมือหน้าห้องน้ำที่มันมีกระจก โดยที่สายตาของเขาในตอนนั้นมันก็สลึมสลือ ไม่ได้มองอะไรชัดเจนสักขนาดนั้น อาจจะด้วยความที่ง่วงนอนอยู่ ทีนี้พอจังหวะที่เขาได้เงยหน้าขึ้นมาส่องดูกระจก เขากลับได้เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นภาพที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับ พอได้เห็นแบบนั้น เอฟก็ตกใจเป็นอย่างมาก ถึงกับต้องหันควับกลับมามองดูข้างหลังของตัวเองในทันที เพียงแต่ว่าเขากลับไม่ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว เอฟก็เลยได้แต่รีบเดินกลับมาที่เตียงนอน ล้มตัวลงนอนต่อ โดยที่ในใจของเขาในตอนนั้น ก็เริ่มคิดไปต่างๆนานาว่า เมื่อกี้ตัวเองได้เห็นอะไร ได้เห็นเป็นผู้หญิงมายืนอยู่ข้างหลังจริงๆหรือเปล่า หรือว่าตัวเองตาฝาด ก่อนที่เขาจะได้เผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอีกทีโดยนาฬิกาปลุกในตอนเช้า เอฟกับเพื่อนก็รีบพากันไปอาบน้ำแต่งตัวออกไปเรียนหนังสือ ทีนี้พอค่ำคืนต่อๆมา เอฟกับยังได้ฝันแบบเดิมนะครับ ฝันว่าตัวเองได้เดินขึ้นบันไดของหอพัก พอเดินมาถึงหน้าห้องก็เปิดประตูเข้าไป เขาก็เห็นผู้หญิงคนเดิมมานอนอยู่บนเตียงอีกแล้ว เพียงแต่ว่าสภาพของผู้หญิง ที่เขาได้ฝันเห็นในแต่ละคืนนั้น มันจะค่อยๆเหี่ยวย่นลงเหี่ยวย่นลงอย่างกับคนแก่ จนทำให้เอฟนั้นรู้สึกกลัวรู้สึกหลอนๆยังไงก็บอกไม่ถูก ที่ตัวของเขาได้ฝันอะไรแบบนี้ แล้วในฝันนั้น เขาก็จะต้องเดินไปนอนอยู่ข้างๆกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ตลอด จนกระทั่งค่ำคืนนั้น เอฟจำได้ดีนะครับว่ามันเป็นค่ำคืนของวันพระใหญ่แรม15 ค่ำเอฟก็ยังได้ฝันเหมือนเดิม คือฝันว่าตัวเองได้เดินขึ้นบันไดของหอพักขึ้นมา ก่อนที่จะได้มาเปิดประตูห้องพัก ทีนี้พอเปิดประตูห้องพักเข้าไป เขากลับได้เห็นผู้หญิงคนเดิมนั่งอยู่บนเตียงนอน เพียงแต่สภาพใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นในค่ำคืนนี้ มันกลับเป็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นเป็นอย่างมาก แล้วพอเอฟได้เปิดประตูเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่า มึงอยากได้กูเป็นแฟน มึงเสียดายกูไม่ใช่หรอ มาสิ มาอยู่ด้วยกันกับกู ผู้หญิงคนนั้นเธอพูดออกมาเพียงเท่านี้ ก่อนที่จะได้เดินเข้ามาหาเอฟอย่างรวดเร็วที่หน้าประตู โดยใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวเป็นอย่างมาก มันก็ทำให้เขานั้นถึงกับร้องเสียงหลง จนได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพื่อนที่นอนหลับอยู่ข้างๆได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนกัน ก่อนที่จะได้พูดถามขึ้นมาว่า เอ็งเป็นอะไรวะร้องแหกปากทำไมกัน เอฟก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้ฝันเห็นผู้หญิงให้เพื่อนได้ฟัง แล้วก็ถามเพื่อนว่า เอ็งไม่เคยได้เห็นเส้นผมของผู้หญิงตกอยู่บนเตียงนอนหรือไง เพื่อนก็ถามหน้างงๆ ก่อนที่จะบอกนะว่า เส้นผมของผู้หญิงอะไรวะ ทำไมข้าไม่เห็นจะมีเลย มันก็ทำเอาเอฟถึงกับแปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เพราะตื่นนอนขึ้นมาวันใด เขาก็มักจะเห็นเส้นผมยาวๆคล้ายกับผมของผู้หญิงตกอยู่บนเตียงอยู่ตลอด จนต้องได้เก็บไปทิ้งที่ถังขยะ เพื่อนกลับได้พูดขึ้นมานะว่า ข้าเห็นเองเก็บอะไรไม่รู้อยู่บนเตียงในทุกๆวัน ว่าจะถามอยู่ว่าแกก้มเก็บอะไรกัน เพราะไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย เมื่อเพื่อนได้บอกมาแบบนั้น มันก็ยิ่งทำเอาเอฟมั่นใจแล้วครับว่าตัวเองนั้น คงถูกผีหลอกเขาให้แล้ว คงจะเป็นผีผู้หญิง ที่พวกเขาได้พากันไปเจอในวัด ในตอนที่ได้ไปทำธุระคนนั้นแน่นอน เธอถึงได้ตามมาแบบนี้ เอฟก็เลยได้ชวนเพื่อนนะว่า พรุ่งนี้พาข้าไปวัดหน่อยนะเว้ย จะไปทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น ถ้าใจไปขอขมาศพ ศพของเธอก็คงจะเผาไปแล้วล่ะ มันก็ผ่านมาตั้งเกือบ1 สัปดาห์เข้าไปแล้ว จากนั้นเอฟก็ล้มตัวลงนอนต่อ แม้ว่าเขาจะนอนไม่ค่อยหลับเท่าใดหรอกครับ เพราะในใจก็คิดถึงแต่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ตลอด กลัวว่าตัวเองนั้นจะได้ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกนะสิ ดีที่ว่ามันไม่ได้มีอะไร หลังตื่นนอนขึ้นมา เอฟก็เลยได้ไปชวนเพื่อนๆนั้นพากันไปหาซื้อสังฆทาน เพื่อไปทำบุญที่วัดกรวดน้ำให้กับผู้หญิงคนนั้น ที่เขาไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใครชื่ออะไร ทีนี้หลังจากที่เขาได้ทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว เขาก็ไม่เคยได้ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เพียงแต่ว่า ตอนที่เขาได้ตื่นขึ้นมา เขาก็ได้เห็นเส้นผมยาวๆมันตกอยู่ข้างเตียงนอนของตัวเองอีกเหมือนเดิม จนได้แต่คิดนะว่า เพื่อนเอาเส้นผมของผู้หญิงมาแกล้งหรือเปล่า แต่เพื่อนก็ยืนยันนะว่ากูจะแกล้งมึงไปทำไมกัน เพื่ออะไรกันล่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนี่ เอฟก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเส้นผมผู้หญิง ทำไมถึงได้มาตกอยู่ข้างเตียงแบบนี้ เขาได้แต่ไปทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้หญิงตนนั้นอีก3 วันติด พอเขาได้ทำบุญครบ3 วัน เส้นผมที่เคยได้ตกอยู่ข้างเตียงนอน มันกลับไม่ได้มีอีกแล้ว เอฟก็ถึงกับโล่งอกโล่งใจ ที่ตัวเองได้ผ่านเรื่องราวความสยองขวัญนี้ไปได้ เขาคิดนะครับว่าที่เขาต้องได้มาเจออะไรที่น่ากลัวแบบนี้ มันคงจะเป็นเพราะความปากพร่อยของตัวเองในวันนั้นนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด